คลิปนี้อยู่ในเกม Shadow Fight 2 อีกเช่นเคยนะฮะ ก็จะเป็น mod เวอร์ชัน2.40.5 นะฮะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ก็อยู่กับ mod ที่ดีที่สุดสำหรับที่ผมคัดมานะ ก็น่าจะทำได้กันนะครับผม โอเคนะฮะ ก็จะเล่นสักตาหนึ่งให้ทุกคนดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะเลือกชุดเกราะให้ดูเลยนะฮะ ว่ามีชุดเกราะอะไรบ้างนะฮะ โอเค เอาสักชุดเกราะดิ เอานี่ก็ได้นะฮะ เดี๋ยวอัปเดตให้มันถึงเลเวล5ก่อนนะครับ โอเค ตันละนะฮะ นี่นะครับ มีชุดเกราะหลายอย่างมากเลยนะฮะ โอเค เราจะไปดูหมวกกันนะ หมวกทำไมมันขาวอย่างงี้วะเฮ้ย โอเคฮะ เอาหมวกอันนี้แล้วกันนะครับ โอเค อัปเดตให้หมดนะฮะ ต่อไปเป็นดาวกระจายนะฮะ เนี่ยมันขึ้นขาแบบนี้แสดงว่ามันน่าจะไม่โหลดรูปให้นะฮะทุกคน โอเค กดผิดอีกละ เป็นประจำเลยนะฮะ แล้วก็เด้งอะไรมาอย่างนี้นะฮะ อ่ะ โอเค เราจะไปเล่นสักตาหนึ่งนะฮะ ก็มันจะไม่เด้งนะฮะ เข้าใจไหม อาจจะทำยากหน่อยแต่ว่ามันไม่เด้งนะฮะ ก็สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะ รอไม่นานด้วยนะฮะ แตกต่างจาก mod ที่แล้วไหมทุกคน mod เนี่ยมันจะแบบเวลาเข้าเนี่ยมันจะไม่นานนะฮะ โอเค เจอใครวะเนี่ย คลาเวอร์ น่าจะใช่นะฮะ ถ้าอ่านแล้วมันผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ตกภาษาอังกฤษนะฮะ สภาพ โอเค มา ต้องบอกทุกคลิปนะฮะว่าตัวเกมนี้มันจะไม่หวือหวานะฮะ เหมือนเราเล่นปกติเลยนะฮะ แค่เงินเยอะแค่นั้นเองนะครับ ก็ตามนั้นเลยนะฮะ เนี่ย นี่นะครับ มีบางครั้งที่เราสู้ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าไอเทมที่เราไปเอามาเนี่ย มันก็เทียบเท่ากับเกมทั่วไปเลยนะครับ ผมไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไม่ได้มี 9999 อะไรเหมือนที่ mod ทั่วไปที่ผมแจกนะฮะ ก็เหมือนเราเล่นปกตินี่แหละนะฮะ นี่นะครับ มีพลังด้วยนะครับ โอ้โห ทุ่มโคตรโหดเลยทุกคน ไม่น่าเอาถุงมือมาเลยนะฮะ ทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะฮะ เล่นยากด้วยนะฮะ ก็อย่าไปหาเล่นนะฮะ ผมคิดว่ามันจะเหมือน mod ที่ผมเคยแจกไปนะฮะ นั่นแหละ จะมันมีพลังมือหวานนะฮะ พอไปเล่นจริงแล้วจักอะไรก็ไม่รู้นะฮะ โอเคฮะ แค่นี้พอเดี๋ยวเราจะไปดูช่วงต่อไปกันเลยนะฮะ ไป
ขั้นตอนการแตกไฟล์ แอปที่เกี่ยวข้องนะครับก็มี 3 แอปหลักๆเลยนะครับ ก็คือมี RS Fire นะครับ แล้วก็ IAB สักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วก็ Quick Edit นะฮะ ให้ทุกคนครับไปโหลดมาให้หมดเลยนะครับผม โอเคสำหรับการเปิดอันนี้คือจำเป็นมากเลยนะฮะถ้าเราไม่เปิดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูเลยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองกดเข้าไปที่ Android นะครับ แล้วก็ Data นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นว่าเนื่องจากข้อจำกัดของระบบ Android 11 บวกขึ้นไปนะฮะ คุณสามารถทำตามบทช่วยทำนี้นะ อะไรพูดเรื่องกูเนี่ยโอเคนะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างใต้คลิปเลยนะฮะก็สามารถไปดูได้นะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้า RS File Explorer อะไรเนี่ยกดไปที่ที่เก็บข้อมูลแล้วก็เข้าดาวน์โหลดเลยนะครับนี่นะครับถ้าผม ถ้าโหลดมาแล้วนะฮะมันจะอยู่ในดาวน์โหลดนี่แหละฮะก็ให้ทุกคนแตกไฟล์แล้วว่าแค่วิวเฉยๆก็ได้นะฮะ โอเคให้ทุกคนนะครับไปปิดเน็ตก่อนเลยนะปิด Wi-Fi นะครับ ถ้าเราปิด Wi-Fi เนี่ยมันก็แบบก็ติดตั้งนะถ้าเราปิด Wi-Fi เนี่ยที่เราเชื่อมต่ออยู่ มันก็จะหายด้วยนะฮะให้ไปเปิดใหม่เลยนะโอเคให้กดติดตั้งแบบปกติไปเลยนะฮะกดติดตั้งไปเลยนะครับ ย้ำนะฮะปิดเน็ตนะครับแล้วค่อยไปเชื่อมใหม่ก็ได้นะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม โอเคก็ให้ทุกคนกดเปิดไปเลยนะครับ กดตกลง ผมขี้เกียจขยายภาพนะก็ดูไปงี้เลยก่อนนะฮะเพราะว่า สุดท้ายแล้วก็ออกอยู่ดีนะครับ ออกเหมือนเดิม นี่นะครับให้กดที่ I agree หรือว่าฉันเห็นด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ กดสีเขียวๆไปเลย นี่นะครับมันจะเข้าเกมให้เราแบบนี้นะฮะเนี่ย ตามนี้เลยฮะเวล1อะไรแบบนี้นะฮะต่อไปให้ทุกคนกดออกนะฮะแล้วก็กดปัดทิ้งไปเลยนะครับ ต่อไปก็ให้เปิดเน็ตนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อใหม่นะฮะทุกคนเห็นคำว่า user XML ไหมฮะถ้าเห็นแล้วนะครับกดไปครั้งเดียวนะครับ สีอะไรส้มๆนี่แหละนะฮะกดไปครั้งเดียวเลยนะครับ ปุ๊บเราให้เช็คตรงนี้นะครับว่ามันขึ้นว่า quick edit ไหมนะครับถ้าขึ้นก็กดเฉพาะครั้งนี้นะครับโอเค แล้วก็รอให้มันมาถึงหน้าในแอปนะฮะ ต่อไปนะครับให้กดค้างตรงไหนก็ได้นะครับย้ำตรงไหนก็ได้กดค้างไปเลยแล้วก็ไปที่เลือกทั้งหมดนะฮะมันจะมี3จอยให้เลือกตรงกลางนะก็คือเลือกทั้งหมดนะครับ โอเคกด ก็กดค้าง ครับแล้วก็คัดลอกนะครับเห็นคำว่าคัดลอกไหมทุกคน กดเข้าไปเลยคัดลอก โอเคจากนั้นก็ ปัดทิ้งไปเลยนะครับนี่ปัดทิ้ง ต่อไปนะครับให้กด ย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับมาเลยมาหน้านี้นะฮะให้กดคำว่า Android นะครับ เข้าไปที่ Data นะครับ โอเค นี่นะครับผมก็ลืมเปิดนะฮะเดี๋ยวขอไปเปิดก่อนแป๊บนึงนะฮะ ไม่ต้องเชื่อมต่อใหม่ก็ได้นะเนี่ยกดแค่ เปิด Wi-Fi แล้วก็กด เปิดตรงนี้ การแก้ไขบกพร่องเนี่ยไม่ต้องไป ใส่ password ที่ผมสอนในคลิปนั้นก็ได้นะฮะถ้าจะเปิด ครั้งต่อไปนะ โอเคกดออกไปเลย ครับ แล้วกดย้ำๆตรงนี้ก็ได้นะฮะกดเนี่ยให้มันขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็รอแป๊บหนึ่งโอเค ลองใหม่เลยนะครับรอแป๊บหนึ่งนี่นะครับต่อไปให้เลื่อนหาไฟล์Shadow Fight 2 นะครับ เลื่อนลงข้างล่างเลยนะฮะนี่ไงเจอแล้วนะฮะเขียวๆตรงนี้นะครับ โอเคกดเข้าไปเลยแล้วก็กดไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่ user data นะครับ อันขวาสุดเลยนะฮะ แล้วก็ให้กดครั้งเดียวคำว่า user xml นะฮะ เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ มันก็ตัวเดียวกันเลยนะฮะ โอเค เช็คกันนะฮะ ว่าเป็น Quick Edit ไหม ถ้าเช็คแล้วได้ก็ไปเฉพาะครั้งนี้เลยนะครับ ไปกดเลย รอแป๊บนึง ต่อไปนะฮะ ให้กดค้างตรงไหนก็ได้เลยนะครับ กดค้างไปเลยปึ๊บ แล้วก็ไปที่เลือกทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค จากนั้นให้ทุกคนนะฮะ กดลบนะฮะ ในแป้นพิมพ์เลยนะครับ แล้วก็กดค้างนะครับ ตรงสีเขียวๆนะ ที่มันเป็นเส้นขีดอ่ะ แล้วก็ไปที่วางนะครับ โอเค จากนั้นมันจะเลื่อนมาข้างล่างให้เรานะฮะ ให้ทุกคนนะครับ เปลี่ยนตัวเลขตามผมเลยนะ ทุกคนตั้งใจดูหรือว่ากดพอสแล้วก็เปลี่ยนตามก็ได้นะฮะ อันแรกจะเป็น1นะครับ อันต่อไปเราผมจะลบแค่นี้นะครับ นับถึง24 แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า10นะครับ แล้วก็1นะครับ จุด แล้วก็0นะครับ เนี่ย 2.10.1.0 นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ 2 แล้วก็พิมพ์ 10.1.0 ตามนี้นะครับ ต่อไปให้กดออกแล้วก็ปัดไปเลยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวค้างให้ดูก่อนนะ กดปัดไปเลยนะครับ ปัดทิ้งไปเลย จึ๊บ นี่นะฮะ แล้วก็กลับมาที่ ES เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปนะ ให้ทุกคนนะครับ ไปเข้าเกมนะครับ เดี๋ยวหาตัวเกมก่อนว่าตัวเกมผมอยู่ไหนวะ <laughs> โหลดแล้วไม่รู้ไว้ไหนนะ นี่มั้งนะฮะ เกมมิ่งนะฮะ กดไปที่ตัวเกมเลยนะครับ จากนั้นให้รอนะครับ ห้ามข้ามแม้แต่วิเดียวเลยนะครับ ไม่งั้นก็น่าจะทำไม่ได้นะทุกคน โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ ให้มันขึ้นแบบนี้นะฮะ ขึ้นว่าอัปเดตอะไรแบบนี้นะครับ ต้องขึ้นอัปเดตเท่านั้นนะฮะ ถ้าขึ้นอะไรคือทำงานมันไม่ทำงานให้นะฮะ โอเค กดปัดทิ้งไปเลยนะฮะ แล้วก็ไปที่ ES ไฟล์พอร์ต RS นี่ว่าผมชอบจำ แล้วก็กดลบนะครับ ลบ user XML นะฮะ กดค้างแล้วก็ไปที่ลบนะครับ แล้วก็กดตกลงไปเลยนะฮะ ย้ายไปที่อะไรเนี่ย โอเค จากนั้นนะฮะ ให้เข้าไปที่ Play Store นะฮะ ถ้าหากมันขึ้นอัปเดตแบบนี้นะฮะ แปลว่าถูกต้องแล้วนะครับ ที่เราทำมาทั้งหมดคือมันถูกต้องแล้วมันจะขึ้นอัปเดตแบบนี้นะฮะ โอเค ให้กดคำว่าอัปเดตไปเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้รอจนติดตั้งเสร็จนะฮะ แล้วก็ให้เรากดเล่นไปเลยนะครับ โอเค กดเล่นไปเลยนะครับ มันจะเข้าเกมให้เราเลยนะครับ จากนั้นนะฮะ ให้ทุกคนรอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งข้ามนะฮะ เดี๋ยวอยู่กับผมกับแป๊บหนึ่งนะฮะ อย่าเพิ่ง skip ไปไหนนะ นี่นะครับ มันจะขึ้นคำว่า restore นะครับ ก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรมันนะฮะ กดคำว่า restore เลยนะฮะ ฝั่งขวานะฮะ ขึ้นแบบนี้ก็กดเหมือนเดิมนะฮะ restore นะครับ แล้วมันจะกระพริบขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิม โอเค รอสักแป๊บนะครับ มันจะขึ้นมาอีกนะ นี่นะครับ มันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนะฮะ ให้กดดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ ประมาณ 500 กว่าเลยนะครับ ก็อดทนรอสักนิดนึงนะฮะ แล้วก็ Wi-Fi ต้องดีสักนิดนึงนะฮะ โอเคนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะดับมาแบบนี้นะครับผม มันจะเข้าเกมให้เราแล้วนะ ถ้าขึ้นดับแบบนี้ โอเค ใจเย็นๆนะครับทุกคน โอ้โห มีให้ดาวน์โหลดอีกนะฮะ อันนี้ก็ 1.37 เมกนะฮะ ก็ไม่น่านานอะไรนะครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง เยอะแล้ว แป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อทุกคน มาละทุกคน นี่นะครับ ผมคิดว่าเป็น mod ที่ดีที่สุดนะฮะ คล้ายๆอันแสนวิวนั้นเลยนะครับ โอเคนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ ผมก็จะพยายามหาเกมมานำเสนอดีๆนะฮะ โอเค บ๊ายบายทุกคน